วิธีแจ้งซ่อมสินค้า บริการ PBD Service สวัสดีครับ PBD Service ยินดีให้บริการครับ หากท่านพบปัญหาสินค้าหรือต้องการแจ้งซ่อม วันนี้เรามีขั้นตอนการแจ้งซ่อมสินค้าง่ายๆ มาแนะนำเพื่อให้ท่านได้รับการบริการที่รวดเร็วที่สุด โดยสามารถติดต่อเราได้ผ่าน สาม ช่องทางหลัก ทั้งทาง ไลน์ Facebook และโทรศัพท์ครับ ช่องทางที่ หนึ่ง ไลน์ Official Account มาเริ่มกันที่ช่องทางแรกสะดวกที่สุดการแจ้งซ่อมผ่าน ไลน์ ครับ ขั้นแรกให้ท่านเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ โดยค้นหา ไอ ดี พิมพ์คำว่า แอท พี บี ดี group มีตัว at ด้วยนะครับ เมื่อเป็นเพื่อนกันแล้วที่หน้าแชทด้านล่างจะมีแถบเมนูหรือ Rich Menu ให้ท่านกดเลือกที่หัวข้อแจ้งซ่อม จากนั้นทำตามขั้นตอนที่ระบบแนะนำได้เลยครับ ช่องทางที่ สอง Facebook Fanpage ช่องทางที่ สองสำหรับท่านที่ใช้ Facebook การแจ้งซ่อมผ่าน Inbox Fanpage ครับ ให้เข้าไปที่หน้าเพจบริษัท PBD Group หรือที่ลิงก์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี บี ดี เอส ยู อาร์ เอ ที จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความหรือ Message เมื่อเข้ามาในหน้าแชทแล้วให้ท่านเลือกกดที่หัวข้อเมนูอัตโนมัติว่าแจ้งซ่อมสินค้า เจ้าหน้าที่ของเราจะรีบรับเรื่องและประสานงานให้ทันทีครับ ช่องทางที่ สาม โทรศัพท์ และช่องทางสุดท้ายหากท่านต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรง หรือต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หก หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด สี่ สี่ หก หก เก้า เรามีทีมงานคอยรับสายและให้บริการท่านอยู่ครับ PBD Group ผู้นำด้านกล้องวงจรปิดและอุปกรณ์ไฟฟ้าในครัวเรือน เราพร้อมดูแลและใส่ใจในทุกบริการ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ PBD Service ดูแลครับ